ไวรัสตับอักเสบแต่ละชนิดมีอาการอย่างไร รุนแรงแค่ไหน ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับเลขาธิการมูลนิธิตับแห่งประเทศไทย
ไวรัสตับอักเสบมันก็คือไวรัสที่ชอบอยู่ในเซลล์ตับมันเซลล์ตับจะเป็นที่ที่มันอยู่แล้วก็สามารถแบ่งเพิ่มปริมาณได้นะครับ
อาจารย์อธิบายอาการของการติดไวรัสตับอักเสบ เริ่มจากอาการของไวรัสตับอักเสบ A และ E
A กับ E เนี่ยกว่า 50% เนี่ยมีตัวตาเหลือง ถ้าเขาไม่มีตัวตาเหลืองเขาก็ผ่านระยะตับอักเสบไปโดยที่ไม่รู้ไม่ได้มาเจาะเลือด แล้วเขาก็หายแล้วก็มีภูมิขึ้นก็จบกันไปนั้นถ้าเกิดว่าเขาป่วยชนิดที่มีอาการตัวตาเหลืองเนี่ยเขามาพบแพทย์แน่ๆเพราะมันจะอ่อนเพลียเบื่ออาหารปัสสาวะเข้มตัวตาเหลืองผื่นผอมคลื่นไส้อาเจียน ยิ่งถ้าเป็น A จะมีไข้สูงน่ากลัว พอเริ่มเหลืองไข้ถึงจะลด A กับ E เนี่ยไม่พลาดถ้ามีอาการคนไข้มาพบแน่ๆ
อาการของไวรัสตับอักเสบ B
B เนี่ยมันไม่มีอาการ ถ้าท่านมีคนในครอบครัว โดยเฉพาะพี่น้องสายแม่เป็นตับแข็งมะเร็งตับหรือเป็นไวรัสตับอักเสบ B ท่านควรได้รับการตรวจว่าท่านเป็นไวรัสตับอักเสบ B หรือไม่ โดยเฉพาะท่านที่เกิดก่อนปี 2535 ซึ่งรัฐบาลยังไม่ได้เริ่มการฉีดวัคซีนให้กับทารกแรกเกิดทุกคน อันที่2ก็คือถ้าท่านมีอาการตับอักเสบไปตรวจสุขภาพประจำปี มีตับทำงานไม่ปกติ อย่างน้อยเราก็จะต้องตรวจไวรัสตับอักเสบ B และ C ไว้ก่อน เพื่อจะอย่างน้อยตัดเอาไป2โรคก่อน ซึ่งถ้าเป็น2ตัวนี้มันก็จะได้รับการรักษา
ถัดมาอาการของไวรัสตับอักเสบ C
ไวรัสตับอักเสบ C เนี่ยติดโดยการสัมผัสเลือดนะครับ ในกรณีของไวรัสตับอักเสบ C ถ้าท่านมีปัจจัยเสี่ยง เช่นเคยได้รับเลือดก่อนปี 2535 ไม่จำเป็นต้องเป็นเลือดเฉยๆนะครับ อาจจะเป็นส่วนประกอบของเลือด เช่น เป็นไข้เลือดออกได้รับเกล็ดเลือด หรือได้รับน้ำเลือดอะไรสารพัดอย่างที่เกี่ยวกับเลือด นึกไม่ออกท่านเคยต้องนอนโรงพยาบาลก่อนปี 2535 เนี่ย ท่านต้องเช็คดูว่าท่านเคยมีโอกาสได้รับเลือดไหมอันที่2ก็คือท่านที่เคยใช้ยาเสพติดชนิดฉีดในอดีต อันที่3ก็คือท่านที่ไปสักตัวใหญ่ก็จะเป็นสักแบบโบราณ
และอาการของไวรัสตับอักเสบ D
มีอาการอ่อนเพลียเบื่ออาหารปัสสาวะเข้มตัวตาเหลืองผื่นผอมคลื่นไส้อาเจียน ดีบังเอิญโชคดีของประเทศไทยนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยหนึ่งก็คือตัวไวรัสดีจะต้องเป็นในคนที่เป็นไวรัส B เท่านั้น คนเป็นไวรัส B ที่เป็น D เนี่ยบ้านเราน้อยมากเกือบไม่มีเลย
และไวรัสตับอักเสบชนิดไหนอันตรายและรุนแรงที่สุดครับ
มันบอกยาก ผมคิดว่ามันแรงทุกตัวขึ้นอยู่กับสถานการณ์และขึ้นอยู่กับเวลา A ถ้าติดในวัยอายุน้อยๆไม่ค่อยมีอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเขาติดในอายุเกิน 35 ขึ้นไป หรือในคนอายุมากบวกกับมีโรคตับร่วมด้วย อัตราตายอาจจะถึง 3-5% ไม่เป็นเรื้อรังแต่ตาย B ตับเป็นสมรภูมิรบของไวรัสตับอักเสบ B กับตัวภูมิต้านทาน ผลที่ตามมาคือตับพังพังเพราะภูมิต้านทานไปรบนะครับ เห็นว่าไวรัส B เนี่ยก็มีเวลาที่มันจะกำเริบรุนแรงตับวายเสียชีวิตได้ แต่ส่วนใหญ่ของไวรัส B เนี่ยจะค่อยๆกัดกร่อนตับไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็จะมีพังผืดในตับเพิ่มมากขึ้น C เนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีอาการ รู้โดยบังเอิญเป็นภัยเงียบมาก มันก็ดีมีการศึกษาวิจัยเนี่ยพันคนอาจจะเจอสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเจอน้อยมากนี่คือพันคนของคนที่เป็นไวรัส B แล้วนะก็โชคดีไปไวรัส E เนี่ยมีทั้งรุนแรงและไม่รุนแรง บ้านเราเนี่ยการติดเหมือนญี่ปุ่นเหมือนสหรัฐอเมริกาก็คือติดจากหมู อาการก็ไม่เยอะอาจจะมีไข้บ้าง ไม่มีไข้บ้าง มีอ่อนเพลียตัวตาเหลือง อาการเนี่ยไม่ชัดเจนมันคนที่ไปกินสุกี้ชาบูเราก็กินประจำเป็นของปกติอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าวันดีคืนร้ายเราจะติดเชื้อมา ขณะที่เพื่อนบ้านเราอย่างพม่า บังคลาเทศ อินเดีย เนปาล จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งอันนั้นน่ะมักจะเป็นไวรัสตับอักเสบ E ที่อยู่ในสัตว์พวกหมูพวกอะไรต่างๆ แล้วก็มีการถ่ายมูลลงไปในแหล่งน้ำ
คนไทยเสียชีวิตจากไวรัสตับอักเสบชนิดไหนมากที่สุดครับ
B สูงสุดครับ รองมาคือ C แล้วก็รองมาคือ A
อย่างไรก็ตาม ไวรัสตับอักเสบมีลักษณะการติดต่อที่แตกต่างกัน สามารถติดตามได้จากชัวร์ก่อนแชร์อีกต่อหนึ่งนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน และค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์